ตรวจผลหวยฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีผลหวยฮานอย VIP มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมผลหวยฮานอย VIP ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผลหวยฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 เลขที่ออก 63401 63401 เลข 4 ตัวที่ออก 3401 3401 เลข 3 ตัวตรงที่ออก 401 401 เลข 2 ตัวบนที่ออก 01 01 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 71 71 ฟังอีกครั้งนะครับ เลข 3 ตัวตรงที่ออก 401 เลข 2 ตัวบนที่ออก 01 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 71 ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีและมีชัย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ